ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบเช้าของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ค่ะ แนวทางหุ้นเช้าวันนี้เริ่มกันที่นิเคอิเช้านะคะ เจให้เด่นที่ 4 และ 3 ฟันที่ 4 ค่ะ 41 42 49 31 32 39 แนวทางหุ้นจีนเช้าเจให้เด่นที่ 1 และ 0 ฟันที่ 0 ค่ะ 09 07 08 19 17 18 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าเจให้เด่นที่ 4 และ 3 ฟันที่ 3 ค่ะ 42 41 40 32 31 30 แนวทางหุ้นไต้หวันเจให้เด่นที่ 1 และ 2 ฟันที่ 2 ค่ะ 14 15 13 24 25 23 ทั้งหมดก็เป็นแนวทางหุ้นรอบเช้าวันนี้ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ